ตอนนี้ก็มามาถึงที่พักแล้วนะครับถึงที่พักนะที่พักแม่ก็สายๆไปดูไอ้ อะไรด้วยเนี่ย คือไปถึงที่พักแม่ตายไปให้มันเห็นอุทยานนี่เป็นอุทยานแห่งหนึ่งนะฮะ อยู่ ในจังหวัด เชียงใหม่นี่แหละ อ่าใช่ไหม เป็นอุทยานแห่งหนึ่งก็มานอนคืนนี้ก็มานอนเต็นท์กัน <laughs> แล้วก็เอาคาวตองมาด้วยนะครับ ที่เดินขึ้นเขามาไหวเนี่ยเดินขึ้นยาที่ที่มาถึงตรงนี้ได้เนี่ย ก็เพราะนี่แหละกินคาวตอง กินคาวตองเป็นประจำ นะครับ อันนี้ ไม่ใช่อะไรนี่กาแฟบอกตรง ยังยังไม่ได้กินคาวตองเดี๋ยวก็กินกินข้าวเย็นนั่นแหละใกล้กินข้าวเย็นเดี๋ยว เดี๋ยวก็เขากินคาวตอง นี่ ก่อนนี้เดินไม่ได้ไปไหนไม่ได้เข่ามันปวด
ผมอายุ คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะ
ก่อนนี้ไปไหนไม่ได้เข่านี่มันจะปวด
คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะ
นะ อ่าฮะ
คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อพ่ออายุ เจ็ดสิบห้าครับเจ็ดสิบห้าปีนะเดือนมกราคมนี้ เจ็ดสิบห้าปีเต็มๆนะ นะ เจ็ดสิบห้า พวกคาวตองเนี่ยกินประจำ นะ แต่ไม่งั้นมันคงขับรถมาถึง ตรงนี้หรอก นะ นี่ขับรถถึงตรงนี้เราสบายสบายพิชิตโค้งมา พวกคาวตองตัวนี้แหละเพราะงั้นเชื่อแต่ครับว่า ไอ้คาวตอง คาวตองอะไรเนี่ย คาวตองเทพาดลนะครับ ของเขาของจริง นะ นะ โอ้โห แข็งแรงแข็งแรง โอเคคาวตองครับขอบคุณคาวตองมากครับ